และนอกจากนั้น
และนอกจากนั้น
ยังมีการออกตาฮาลาล
ยังมีการออกตาฮาลาล
เพื่อประโยชน์ให้อิสลาม
เพื่อประโยชน์ให้อิสลาม
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
กับคนไทยทั้งแผ่นดิน
กับคนไทยทั้งแผ่นดิน
ต้องเสียเงิน
ต้องเสียเงิน
ซื้อสินค้าราคาแพงขึ้น
ซื้อสินค้าราคาแพงขึ้น
จากตาฮาลาล
จากตาฮาลาล
จนทำให้
จนทำให้
ค่าครองชีพ
ค่าครองชีพ
แพงขึ้น
แพงขึ้น
ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายการ
ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายการ
มูลค่าของคนไทย
มูลค่าของคนไทย
ที่ต้องสูญเสียรายได้
ที่ต้องสูญเสียรายได้
เป็นแสนแสนล้าน
เป็นแสนแสนล้าน
ซึ่งเป็นเวลามากว่าหลายสิบปี
ซึ่งเป็นเวลามากว่าหลายสิบปี
และนอกจากนั้น
และนอกจากนั้น
ยังเอางบประมาณแผ่นดิน
ยังเอางบประมาณแผ่นดิน
ไปจ่ายเป็นหนี้เน่า
เป็นหนี้เน่า
ให้ธนาคารอิสลาม
ให้ธนาคารอิสลาม
เป็นหมื่นหมื่นล้าน
เป็นหมื่นล้าน
นอกจากนั้น
นอกจากนั้น
ยังโควต้า
ยังมีโควต้า
ให้อิสลาม
ให้อิสลาม
ได้เรียนฟรี
ได้เรียนฟรี
ได้เข้ามหาลัย
ได้เข้ามหาลัย
มีโควต้า
มีโควต้า
เข้ามหาลัยโดยไม่ต้องสอบแข่งขัน
เข้ามหาลัยโดยไม่ต้องสอบแข่งขัน
และเรียนจบมา
และเรียนจบมา
ยังมีโควต้า
ยังมีโควต้า
ให้อิสลาม
ให้อิสลาม
ไปทำงานอยู่ตามกระทรวงต่างๆ
ไปทำงานอยู่กระทรวงต่าง
ๆทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
กลายเป็นเจ้าคนนายคน
กลายเป็นเจ้าคนนายคน
มาอยู่เหนือ
มาอยู่เหนือ
คนไทยทั้งแผ่นดิน
คนไทยทั้งแผ่นดิน
ซึ่งเป็นเรื่องที่
ซึ่งเป็นเรื่องที่
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
และไม่ยุติธรรม
ไม่ธรรม
จนคนไทยทั้งประเทศ
จนคนไทยทั้งประเทศ
กลายเป็นคนชั้นสอง
กลายเป็นคนชั้นสอง
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
ในเมืองไทยเมืองพุทธ
ในเมืองไทยเมืองพุทธ
จึงวันนี้
วันนี้
จึงมาทำหนังสือติดตาม
จึงมาทำหนังสือติดตาม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ปลัดกระทรวงมหาดไทย
อธิบดีกรมการปกครอง
อธิบดีกรมการปกครอง
ผู้อำนวยการกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์
ผู้อำนวยการสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์
อธิบดีการปกครองส่วนท้องถิ่น
อธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้ตรวจสอบ
ให้ตรวจสอบ
ให้แก้ไข
ให้แก้ไข
เพื่อบำบัดทุกข์
เพื่อบำบัดทุกข์
บำรุงสุข
บำรุงสุข
ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
วันนี้
วันนี้
สมกับเจตนา
สมกับเจตนา
ของของสมเด็จพระยาบำรุงวงศ์เธอ
สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ตั้งใจไว้
ตั้งใจไว้
ให้ประเทศไทย
ให้ประเทศไทย
ให้มหาดไทย
ให้มหาดไทย
มีหน้าที่
มีหน้าที่
บำบัดทุกข์
บำบัดทุกข์
บำรุงสุข
บำรุงสุข
ให้ให้กับคนไทย
ให้กับคนไทย
ทั้งแผ่นดิน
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 จึงขอมารายงานพระองค์ท่าน
จึงขอมารายงานพระองค์ท่าน
ให้พระองค์ท่าน
ให้พระองค์ท่าน
ได้โปรด
ได้โปรด
เมตตา
เมตตา
ช่วยพวกข้าพเจ้า
ช่วยพวกข้าพเจ้า
คนไทยทั้งแผ่นดิน
คนไทยทั้งแผ่นดิน
ได้ถูกปลดทุกข์
ได้ถูกปลดทุกข์
ได้บำรุงสุข
ได้บำรุงสุข
ได้ประสบความสำเร็จ
ได้ประสบความสำเร็จ
ในปัญหาที่ผ่านมา
ในปัญหาที่ผ่านมา
ที่ได้เรียกร้อง
ที่ได้เรียกร้อง
ที่ได้ร้องทุกข์ไว้
ที่ได้ร้องทุกข์ไว้
ให้ได้การแก้ไข
ให้ได้รับการแก้ไข
โดยเร็ววัน
โดยเร็ววัน
ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ